สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในมื้อนี้ครับเป็นวันพฤหัสบดีที่ 3 ของเดือนตุลาคม 2567 ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าอยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้เป็นลมหนาวๆลงมาแล้วครับพี่น้องครับ เป็นเย็นๆ เป็นลมว่อยๆ ลมวีๆแต่เช้าพี่น้องครับ แต่ว่าสภาพอากาศก็ยังมืดครึ้มอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกปะปายอยู่ครับพี่น้องครับ ฝนตกปะปายกันอยู่ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับ ตามเก็บข้อมูลกันต่อ สำหรับแนวทางของตัวเลขจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้องครับ แนวทางประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ก็ไปลุ้นกันในคลิปครับพี่น้องครับ ว่าสิมีแนวทางของอาจารย์ใดแน่ สิบ่าวกระโดนเอามานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมในคลิปนี้เนาะครับเนาะ ไปลุ้นกันในคลิปครับ เป็น EP แรกในคลิปนี้ สำหรับแนวทางของตัวเลขจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้อง ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทาง ประกอบการพิจารณาครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ ไปเริ่มกันที่แนวทางใบแรกกันเลยครับพี่น้องครับ ส่วนแนวทางใบแรกในคลิปนี้ครับพี่น้อง ปักหลัก 10 ล่างนี่เพิ่นให้ 478 เด้อครับเด้อ 478 ครับพี่น้องครับ ราคาใบนี้ครับพี่น้อง 10 ล่างของแอดกัปตันครับ 10 ล่างของแอดกัปตันนี่เพิ่นให้ 2 3 4 ครับ ไปเร็วแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาครับ แนวทางของอาจารย์บุญหลอด 56 56 มาเป็นตัวกลับแถวด้านบนครับพี่น้องครับ 56 มาเป็นตัวกลับแถวด้านบน 59 ลงล่างเนาะ ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับ ข้อมูลในงวดนี้แนวทางของอาจารย์บุญหลอด ขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็เบิ่งไว้เซฟไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อาจจะมีเสียงแทรกเสียงรบกวนในเด้อครับพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับพี่น้องครับ แนวทาง บ่าวเหลิมลาวปั่นจักรยานเลาะพี่น้อง ออกกำลังกายยามเช้าๆ ส่วนใบนี้ครับแนวทางของแอดก่อนเกมครับพี่น้องครับหรือของแอดณัฐนันท์เนาะ เพิ่นให้มา190 19 10 90ครับ ก็เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ใบนี้แนวทางของสร้างคมครับพี่น้อง แนวทางของสร้างคม เห็นอยู่ครับพี่น้องข้อมูลของอาจารย์เพิ่นในงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าบ่ได้เอามานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งได้รับชมครับ ข้อมูลในงวดนี้ครับพี่น้อง มี05 06 07 15 16 17ครับพี่น้องครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง เป็นชุด2ตัวครับ ส่วนใบนี้แนวทางของอาจารย์เต๋าครับพี่น้อง2ตัวล่างเพิ่นให้เด่น0ครับมี20 30 40เพิ่นเน้นให้40ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของยายแล่ครับพี่น้องเห็นชัดบ่น้อเนี่ย ขออนุญาตบ่อ่านเด้อครับเด้อข้อมูลก็ตามนี้เนาะครับเนาะแนวทางของยายแล่ครับ วันที่ ถูกต้องครับพี่น้อง แล้วก็ชุดนี้เป็นชุด3ตัวครับชุด3ตัวข้อมูลของยายแล่ครับ ก็ตามนี้เนาะครับเนาะ ใบนี้ข้อมูลของแอดโยครับในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง แถวด้านบน6 5ครับ6 5นี่ตรงครับพี่น้อง6 5ตรงบนเพิ่นให้เด่นหาเนาะ ข้อมูลในงวดนี้ครับพี่น้องครับเป็นชุด2ตัวบนล่างเด้อครับเด้ออาจารย์เพิ่นให้ บนล่างรูด7ครับพี่น้องครับ มี70 71 72 73 74 75 76 77 78 79ครับ แนวทางของแอดโย ส่วนใบนี้แนวทางของแอดเอื้อยลาครับพี่น้องครับแอดเอื้อยลานี่แถวด้านบนเพิ่นให้วิ่ง8ครับ ก็มี387 487 587 2ตัว87ครับ ลากาแถวด้านล่างครับแถวด้านล่างนี่เพิ่นให้วิ่งล่าง2ครับพี่น้อง มี20 24 25ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ใบนี้แนวทางของแอดซันเดย์ครับ แอดซันเดย์นี่เพิ่นให้มา89 82 83 94 97 3โต4 9 7 3 8 2เพิ่นให้ เด่น8ครับพี่น้องครับ เด่น8เน้น8เนาะ ม้วนชุดนี้เป็นแนวทางของลาภผลพูนทวีครับพี่น้องครับ ข้อมูลของอาจารย์เพิ่นในงวดที่ผ่านมาเนาะ 56มาเป็นโตกลับครับแถวด้านบนครับพี่น้อง ข้อมูลในงวดนี้ครับ ข้อมูลในงวดนี้เพิ่นให้เด่น1 6 7ก็สิมี12 62 72 13 63 73 19 69 79ครับลาภผลพูนทวี ส่วนใบนี้เป็นข้อมูลของ แอดดังเม็ดไซครับพี่น้องข้อมูล2ตัวล่างชุดเต็มหนึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ59ตรงครับพี่น้องครับ ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับพี่น้องครับ2ตัวล่างชุดเต็มของแอดดังเม็ดไซ ข้อมูลก็ตามนี้เด้อครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเซฟข้อมูลไว้ครับขออนุญาตบ่อ่านเนาะ ไปต่อกันที่ใบต่อไปครับพี่น้อง ใบนี้แนวทางสาวลับแลครับ ไปไหนเด่น6กับ4เด่น6ก็มี68 66 67 58เด่น4มี47 48 87 57แล้วก็3ตัวครับ866 765 487 066ครับ ขอบคุณข้อมูลอาจารย์ด้วยครับเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางครับ ใบนี้ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาของแอดดุยภรัญครับเพิ่นให้เด่น5 5เข้าตรงล่างครับพี่น้อง มาเบิ่งข้อมูลในงวดนี้ครับข้อมูลในงวดนี้นี่อาจารย์เพิ่นให้มา เด่น7ครับ3ตัว4 7 1 9 7 1 3 8 8 8 8 3 2ตัวมี4 7 8 3 7 1ครับแคปหน้าจอเซฟข้อมูลไว้เด้อครับเด้อ สำหรับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะ ถ้าขึ้นมาคือชอบก็แคปไว้ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของหนุ่มบรบือครับพี่น้องครับข้อมูลในงวดที่ผ่านมาของหนุ่มบรบือ59ตรงล่างครับพี่น้องครับ56มาเป็นโตกลับแถวด้านบนเข่าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับข้อมูลในงวดนี้ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับพี่น้องครับ ข้อมูลในงวดนี้เห็นชัดบ่เนาะพี่น้องของหนุ่มบรบือ เพิ่นให้มา00 06 09 40 46 49 6คู่6หางนำกันครับพี่น้องครับเป็นชุด2ตัวกะมาได้ทั้งบนทั้งล่าง แคปหน้าจอไว้ครับ ส่วนข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของอ้ายหลอยครับพี่น้องครับอ้ายหลอยนี่เพิ่นให้รูด4กับ5ก็มี42 44 48 52 54 58ครับพี่น้องครับ ส่วนใบนี้แนวทางของนกนำโชคครับ นกนำโชคเพิ่นให้มา58 53 83แล้วก็3ตัวครับ358ใบนี้แนวทางของอาจารย์สามารถครับพี่น้องครับ เพิ่นให้วิ่ง3กับ9 3ตัว932ครับ แล้วก็2ตัวมี32 63 92 93ขอบคุณข้อมูลอาจารย์หลายๆเด้อครับเด้อที่แบ่งปันแนวทางเนาะ ปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดวีครับพี่น้องครับ แอดวีเพิ่นให้เด่นบน8ล่อง0กับ4คู่2ตัวบนมี80 84 40 31แล้วก็แถวด้านล่างครับ เพิ่นให้เด่น6ล่อง2กับ8คู่ล่าง28 68 28 76ครับพี่น้องครับแนวทางของแอดวี เป็นข้อมูลปิดท้ายในคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดนก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนรักษาสุขภาพกันนำเด้อครับเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวเนาะ เริ่มสิเข้าฤดูหนาวแล้วครับพี่น้องครับ รักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้องครับพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ